มองพาเข้าครับพี่น้อง เพื่อนพักหวานใจครับ เตียงเตียงคู่นี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบเตียงเดียวหนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นกีบครับ ขึ้นหนึ่งประมาณสองร้อยครับพี่น้องหนึ่งแสนสามหมื่นกีบครับ ครับกำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกตาดเนี่ยครับป่านนี้พี่น้องออกจากน้ำตกจำปีแล้วครับ ประเทศลาวเป็นประเทศที่ภูเขา ภูเขานี่ยาวยาวยาวสุดประเทศนะ แล้วทางเขาพี่น้อง เนี่ยครับตาดเนี่ย คือทางไปน้ำตกครับโอ้ย หมอกหมอกหมอกลงจัดพี่น้อง เออ คือหมอกลงจัดเลยครับนี่ ไงเป็นไงพี่น้อง เหี้ยเขาตาเบิดพี่น้องเลย โอ้ ครับทางเขาครับ จอดรถไปใส่วะ นี่แล้วก็มูเข้าอีกเนาะ ครับผ่อนแล้วครับพี่น้องน้ำตก ตาดเยือง นี่ครับ อู้ไม่ตู้ไม่ตู้ นี่ครับ สบายดีไม่ตู้ เออ ให้ถ่ายรูปก็เป็นกับมาถ่ายนะครับเด้อนี่ นี่คือทางลงไปตาดครับนี่ ก็จะมีร้านอาหารคันใครอยากบ่ได้กินข้าวก็มากินอยู่นี่ได้ครับนี่ ร้านกาแฟครับ นี่ครับ ดินแดนน้ำตกตาดเยืองครับอ่านออกทั้งหลังครับ โอ้ทางลงไปพุ่นพี่น้อง อากาศเย็นดีครับ ตอนนี้กับบ้านบ่ายสามนะครับ โอ้ยอยู่ข้างล่างแห่งที่เด็ดพี่น้อง นี่หมองเบิงหมองนั่งเหรียญครับ นี่ได้ใส่เพิ่งครับ โอ้ได้จะพาลงไปข้างล่างพี่น้อง อันนี้อันนี้ยังไม่เป็นน้ำตกเลยครับนี่น้ำตกสิลงไปอีกโอ้น้ำตกลงไปทั้งหมดครับ อันนี้ยังเป็นอยู่ข้างบนอยู่ครับนี่ นี่ มีข้างบนนี่ก็นั่งสามารถนั่งพักนั่ง เอาเขายังไปลงกินได้ครับปิกนิกได้ นี่ครับนี่ ครับยายผ้ายางไปเล่นหมองเรือนลงหันที่เขา ที่เขาถ่ายเบิ่งจากวิวข้างบนนะครับพี่น้อง นี่ ผ่านสะพานไม้ไผ่ อันนี้คือน้ำตกที่ ที่สิพาลงไปเบิ่งครับน้ำตกตาดเยียงอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวพาลงไปเบิ่ง ครับ เบิ่งทางยางครับพี่น้อง อืมนี่ครับ น้ำใส น่าเรียนครับผม ย่างก็ระวังแน่เด้อครับเด้อเพราะว่า ไม้ก็เป็นไม้ไผ่ครับพาดไว้ซื่อ จักผูผูก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง ระวังเอาครับระวังเอา มีนักท่องเที่ยวสาวๆมา ถ่ายรูปถ่ายหยังครับ สามารถมานั่งเล่นนั่งหยังได้ครับหาแนวมากินมาอยากได้ครับ
ใช่เขาพูดเลยดิ
นี่ พูดครับเมื่อกี้เข้าถ่ายอยู่เทิงครับ เห็นบ่ คุณหลายอยู่เทิงกัน ถ่ายลงมาเมื่อกี้ โอ้เป็นตะเลียนพี่น้องนี่น้ำใสกัน นี่ก็ พาครอบครัวมาปิกนิกมาเล่นมาหยังเลยครับ เดี๋ยวพาย่างไปเรื่อยครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเอาครับ น้ำใส นิ่งพี่น้อง น้ำตกตาดเยืองครับเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งน้ำตกข้างล่างพี่น้องตอนนี้เราอยู่ข้างบน อยู่น้ำบนของน้ำตกครับ พาเบิ่งมาเบิ่งวิวครับ สวยงามครับ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนครับพี่น้อง โอ้ครับจอมโจรยินดีเพิ่นก็ย่างเรียนอยู่พุ่นแหล้ว เดี๋ยว เราพาย่างไปเรื่อยพี่น้อง นี่ครับเบื้องน้ำครับใสเป็นใสพี่น้อง เนี่ยเห็นเบิดครับ เรียนได้ครับนี่ถ้าเด็กหน่อยเล็กๆลูกเต้า ลูกหลานมันมาเรียนได้เบิดครับนี่ ใครลงมาเรียนครับนี่ น้ำบ่เลิกพร้อมครับ เหมาะเหมาะเลยครับนี่ สำหรับเขามาพักผ่อนครับ นี่ทางลงครับ ทางลงน้ำตกตาดเยือง เพิ่งเอาหลวดพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับ มีเถาวัลย์พร้อมได้พี่น้องเถาวัลย์พันปีครับ ต้องงอครับพี่น้อง โอ้ อ้าย ศาลกับเจ้าที่ครับ ขอลูกหลานในร่างปลอดภัยนะครับเด้อ คุณน่ะ เบิ่งเอารถทางลงพี่น้อง ตอนขึ้นนี่พี่ เป็นน้ำเมื่อยเนาะ <laughs> สู้ๆครับ พาลงไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ไงป๋าเหนื่อยปะครับ
ปวดขาปวดขาเลย
โอ้ย ได้ยินเสียงบ่พี่น้องได้ยินเสียงบ่
หายใจจังไมเลย
ได้ยินเสียงบ่ เดี๋ยวเสียเบิ่งเดี๋ยวเสียเบิ่งได้ยินเสียงบ่น่ะ อ่า นี่เดี๋ยวเสียเบิ่งพี่น้อง ครับนี่ครับอืม สวยงามไหมครับ เย็นขนาดนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อยพี่น้อง กว่าจะลงไปได้ ตรงนี้ เห็นไหมงามบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราซาลงไปถ่ายรูปข้างล่างครับพี่น้อง นี่คุณครับ มองแนวขึ้นไปเมื่อกี้ครับนี่ ขึ้นไปอยู่เรื่องเมื่อกี้นี่ แล้วน้ำมันตกลงมาครับนี่นะครับ น้ำที่ว่าเข้ากับท่าไปเบิ้งมหานีแล้วครับอุ้ย ล่มเป็นล่มพี่น้อง เสียงไหนห้ามอเออใครสนใจก็มาได้ครับ ที่เมืองปากซ่องครับ แขวงจำปาสักครับสปป.ลาวพี่น้อง เพราะงั้นฝนตกได้พี่น้องนี่ เห็นไหมครับ เอ้ย ชัดเจนพี่น้องชัดเจน เป็นไงครับ ชัดเจนบ่พี่น้องสวยบ่งามบ่ ครับใครสนใจก็มาได้ครับ น้ำตกตาดเยืองครับที่ เมืองปากซ่องสปป.ลาวครับพี่น้อง เอาให้เบิ่งบรรยากาศครับดิ น้ำสิไหลลงไปครับ ไหลไปหาตาดตาดฟ้านหมดแล้วครับบัดนี้ นี่ครับสายน้ำตัวนี้แล้วเป็นตกตาดฟ้านหมดแล้วผมมา อืมเสียเก่งพอใจครับวันนี้ เดี๋ยวพาลงมาให้มันคักหรอกพี่น้อง ลงมาให้มันจำไปเลยมันทุดไปเลยครับ นี่ เบิ้งโลครับนี่ เบิ้งความสูงครับเบิ้งความงามครับโอ้ย เราสามารถลงไปเรียนได้เลยครับนี่ ถ้าใครอยากเรียนก็เอาชุดมานำครับ เอาชุดเอาหยังมาเปลี่ยนนะครับพี่น้อง เบิ้งเอาเลยครับนี่ เบิ้งเอาเลยครับนี่ สุดยอดครับ สวยงามครับผม นี่ ไหลไปนี่ครับ โอ้สวยงามพี่น้อง รอดตายจาก <laughs> การขึ้นจ้างจากน้ำตกครับเมื่อกี้ โอ้เมื่อยเมื่อยพี่น้อง คือมันใจขาดตายพี่น้อง ครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปเราก็สิเข้าไปที่เมือง ปากซ่องครับพี่น้องปากซ่องปากซ่อง ปากซ่องครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันที่พุ่นเนาะครับเนาะเป็นกี่คำนะครับตอนนี้ประมาณสี่โมงนะครับ เอาไปเจอกันอยู่ที่พักครับ นี่ครับ มองพักเข้าครับพี่น้อง เพื่อนพักหวานใจครับ นี่ครับ เตียงเตียงคู่นี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบเตียงเดียวหนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นกีบครับ โอ้หาทำสั่งสั่ง อาหารสั่งกินนี่ก็ได้นะครับนี่ กาติดติดกับถนนเลยครับนี่ ติดกับถนนเอ่อ ตรงขามก็ปอตอทครับพูดเน้นว่าไปปอตอท นะครับ บ้านเฮือนพักหวานใจครับ ราคาครับบ่แพงครับแสน ประมาณสองร้อยครับคืนหนึ่ง คืนหนึ่งประมาณสองร้อยครับพี่น้องหนึ่งแสนสามหมื่นกีบครับ ฮะ เนี่ย ไปถึงมันไปก่อนของเบอร์สิบแปดล็อกแล้ววะล็อกแล้ว เมื่อยเมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปเดี๋ยวพัวไปเองตัวนี้ เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปห้องพักแล้วครับเมื่อยหลาย เงิน เงินพักหวานใจครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะขอผ้าเขาไปเบิ่งในห้องครับ ครับเดี๋ยวผ้าขึ้นไปครับพี่น้อง เสียเจงมันกับน้ำหนาไปแล้วครับ
แต่ที่ล้างเอาเท่านั้นพี่น้อง
สุกมกกับสุกมกพี่น้องเบิดมือวันนี้ โอ้ย เงินพักหวานใจครับ ค่าห้องเตียงคู่นี่หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบครับพี่น้องแสนห้าหมื่นกีบครับ เตียงเดียวหนึ่งแสนสามหมื่นกีบ ตีเป็นเงินไทยกับสองร้อยครับขึ้นหนึ่งครับ <laughs> กับว่าแพงครับ ถือว่าโอเคพี่น้องนะ เบิ่งข้างในครับเดี๋ยว อ่าเปิด นี่นะนั่นไฟนะ เอาหน้าขึ้น ข้างหน้าขึ้น
ไปเบิ่งของกันว่า ในห้องนี่เป็นยังไง
อู้บรรยากาศดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวอ่านเขาไปก่อนครับ ยังไง
ก็โอเคครับพี่น้องนี่ กูนอนทางไหนเด้อของกู กูนอนไหน
โอ้ กูขอก่อนเลย
กูเลยกูตอบก่อนเขาตอบเลยบ้า
เตียงกับประมาณนี้ครับเตียงครู
เตียงคู่ครับเตียงคู่
ห้องน้ำด้วย โอ้ห้องน้ำเหรอ พอได้ครับ เดี๋ยวเรื่องข้างเขา
กูได้เดียวกันนะตอนแบบปวดขาหมูเลย
ตอนนี้เริ่มจองของนอนนะครับไปไปจอใส่
เอาใส่กันได้
เก่งๆนอนกูเด้อมึง
ได้
คุณที่เหลือห้องครับ
นี่ครับห้องน้ำครับ โอเคครับพี่น้องเครื่องทำน้ำอุ่นครับ นี่
ดูได้
นี่ครับซักโครก
ไม่ไฟเลยวะ
สะอาดสะอาดดี
ไม่สน
ฮะ
ไม่ไฟตัวอะไรเขาวะ
เขาเรียบร้อยแล้วกันเนาะ
ไอ้
ก็
พอแปดต้องต่อตัว
ถือว่าโอเคเลยเนาะแสนหาเนาะ
เนี่ย
แค่หาพื้น
สองร้อย
เนี่ย
สองร้อยสามสองร้อยสามสิบนี่เตียงคู่เลย
เออ
ถ้าเตียงเดียวนี่ แสนสามสองร้อยบาทเงินไทยครับหนึ่งร้อย
แสนสาม
สองร้อยบาทเงินไทยครับพี่น้อง
แล้วลองดูลองดู
ข้างหลังนี่เป็นประมาณนี้ครับ สองหลังต่อกันเลย อ่ะเอาเป็นว่านี่ครับคือห้องพักของเราครับที่ห้องจะมาพักคืนนี้ เดี๋ยวยังไงจึงติดตามรับชมอีกเนาะครับเนาะว่าเราจะไปไสต่อครับตอนนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนพี่น้อง
เอาเอานะไฟไฟอ่อนเถอะทีนี้